อะไรหรือเปล่า
ทีม
ขายกันเมื่อไหร่คือมูนะฮะ ต้องเสียงดังๆก็สั่งกับพี่น้องเนาะ ครับผม เอาตัวครับ เอาเข้ามาครับเข้ามาครับเข้ามาครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะตอนนี้ครับ รถเล็กแจกแถมนะฮะพี่น้อง FC เนาะ ทุกท่าน ด้านไหนครับด้านไหนครับ ตรงนี้เหรอฮะนะคุณแมวดำนะ คุณปทุมพรสั่งซื้อสั่งซื้อนะพี่น้อง FC ทุกท่านนะ
โปรสีก็สนใจ
โปรชนแก้วนะครับโปรชนแก้วนะฮะทุกท่านเราสั่งซื้อได้นะครับทุกท่านเนาะนี่นะฮะ รถแรกแจกแถมเลยนะฮะพี่น้องเนาะรถพิเศษนะฮะนี่ แก้วหนึ่งใบนะครับ
อยากได้แก้วอยาก
นี่นี่นี่ นี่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  นี่นะฮะ
ไม่ดา
นี่
มีแค่100ใบเท่านั้นแก้วนี้ผลิตแค่100ใบเท่านั้น
มาแล้วครับผมมาเฟียเจ้าใหญ่มาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แค่100ใบเท่านั้นค่ะ ไม่มีการขายใบนะคะ ขายเขาขายจัดเป็นโปรค่ะ
ซื้อให้หน่อยสั่งซื้อให้ด้วยนะพี่น้อง FC
แอดชัยแอดชัยมาให้หน่อย
ลุงเยอะมากเลยเนี่ย
ใบนี่
ฝากซื้อ
ใบกระดาษ
หลาน
เอาผู้ว่าสั้น
ท้องมัน
โอ้
ท้องนุมัน
ไม่เป็นไรนะพี่ประเสริฐสวัสดีค่ะ
ครับผมสั่งซื้อได้นะครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับนี่นะฮะ14กระปุกครับเจลล้างหน้านะครับ1ขวดนะพี่น้องพิเศษนะครับ3,419 บาทเท่านั้นนะทุกท่านเนาะ3,419 บาทเท่านั้นนะครับพี่น้อง
ฟัง
เนาะสีบะท่อน6กล่องฟรีนะครับแก้ว1ใบนะครับทุกท่านเนาะพิเศษนะครับพิเศษนะครับทุกท่านเนาะลดเหลือนะครับ3,540 บาทเท่านั้นนะ FC ทุกท่านเนาะสั่งซื้อ
แล้วค่ะ
ทุกท่านนะจ๊ะสั่งซื้อนะครับผม ตอนนี้นะฮะพี่น้องนี่
ไม่รู้อะไร
ไม่รู้จะฟังใครนะคะตอน
นี่นะครับเซรั่มนะครับเซรั่ม4ขวดนะเซรั่ม4ขวดฟรีครับฟรีนะพี่น้องเนาะเนี่ยฟรีนะครับพี่น้อง
ตลาดนัดตลาดนัด
นี่นะฮะพี่น้องทุกท่านสั่งซื้อด่วนสั่งซื้อด่วนนะ
ไม่รู้เรื่องเลยค่ะตอนนี้ขายของไม่รู้เรื่องเลย
โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับพี่น้องเนาะสั่งผ่านช่องช่างพงไอเดีย Channel นะครับพี่น้อง โอ้เสียงนก
โอเคโอเค
นี่
ถ้าใส่หูฟังแล้วจะไม่เสียงดังกันใช่ไหม
ครับผมสั่งซื้อครับสั่งซื้อครับ
ไปดูไหมไอ้วัน
เดี๋ยวกำลังหาตู้ ตู้อยู่ไหน
ถ้าหลายคนอย่างนี้
ตู้น้อยนะ
ต้องใส่หูฟังไม่ดัง
ตู้ไหน หลังมีไหมมันไม่ตู้น้อยนะ
ครับผมออกไปข้างนอกดีกว่าแล้วผมเสียงดังเนาะ ไปข้างนอกครับผม
ไม่อยู่หลัง ไม่อยู่กระบะ กระบะครับอยู่ตรงนั้น
ไปดูนะคะ
หลังคนนั้นครับ
แล้ว
FC ครับวันนี้ก็จะรุ่นมาแล้วตอนเที่ยงเรามาทานอาหารร่วมกันครับ ครับตอนเที่ยงเรามาทานอาหารร่วมกันครับผมยูทูบเบอร์ครับวันนี้มีเมนูอาหารครับผม ครับ
ไม่เห็นเคยขายไหมไม่เคยขาย
วันนี้ครับดีครับ ผมบอกเลยว่าใครไม่เข้ามาดูถือว่าพลาดครับผม
ไม่ถ้ามีคนเข้าช่องเยอะก็น่าขายนะเราคน เราเข้า มาใหม่เรา
วันนี้ครับเราจะมีอะไรประกาศ เราจะมีอะไรประกาศในทาง
นี่นะคะ ป้าท้ายบ้านขายของ
วันนี้
มีโปรชนแก้วนะคะโปรชนแก้วนะคะ โปรที่สอง โปรที่สองนะคะ
ขอให้ยูทูบเบอร์ครับอยู่ในความสงบเรียบร้อย1 นาทีครับเพื่อไว้อาลัยให้กับ
เจลล้างหน้าหนึ่งขวด
เดี๋ยว
โปรดให้ยูทูบเบอร์ครับอยู่ในความสงบ1 นาทีครับเพื่อไว้อาลัยให้กับ หมูผีครับ
มันกลางวันไม่ใช่กลางคืน
เดี๋ยวรอลุงพลนะครับเดี๋ยวรอลุงพลนะครับที่ท่านครับรอลุงพลนะครับรอลุงพล
รอปิดแอร์เปิดหน้าต่างได้ไหม
เปิดหน้าต่างแทน
พิเศษ
โอเค
เพราะว่าเราป้องกัน
419 บาท
เปิดหน้าต่างค่ะแต่ไม่นอก
แถมแก้วสองใบนะคะ
นะครับเดี๋ยวเราปิดแอร์แล้วก็เปิดหน้าต่างนะให้มันระบายอากาศไป ขอให้ยูทูบเบอร์นะครับโปรดอยู่ในความสงบ5 นาทีครับเพื่อไว้อาลัย
มีใครเห็นแก้วยังครับลูกแก้วนะ
อันนี้โปรที่สามนะคะโปรที่สาม
โอเค ลงปิดลุงก็ได้
ซีรั่มสี่ขวดพิเศษเพียง3,500
เย็นไหม
วันนี้นะครับ
เย็นไหม
มีอะไรจะมาเซอร์ไพรส์ครับ FC ทุกท่านนะครับแล้วก็ยูทูบเบอร์
ปกติ5,000
เดี๋ยวเราฟังจากลุงพลป้าแตน
โปรพิเศษเหลือ 3,000
ครับตอนนี้ครับเราขอให้ยูทูบเบอร์อยู่ในความสงบ5 นาทีครับ เพื่อยืนไว้อาลัยครับ
เยอะเยอะ จะตะโกนจะไม่ไปไหน
นี่โปรนี้นะครับไม่ใช่โปรแถมแก้วนะก็โปรสี่มันต้อง3บวกเราบวกแก้วนะผมนะ
โปรสาม
ได้ราคาพิเศษนะครับ
เป็นโปรพิเศษนะคะ ด้วยนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าอยากแถมแก้วนะ แถมแก้วก็คือโปรนี้เลย
พิเศษ2,100 100
แถมหนึ่งนะผมแถมแก้วนะผมนะ
สั่งได้เลยนะคะโทรไปที่098
นี่ครับน้อยก็ลองสั่งโปรนี้นะ2,100 บาทนะผมซื้อ3
โอเค ตรงนี้มาแล้วครับ
พิเศษนะครับผม
อันนี้ก็ได้ เอาไว้นี่
ไม่รู้ว่าจะฟังใครเนาะ
FC ครับยูทูบเบอร์แป๊บนะครับแป๊บนะครับขอเวลาแป๊บนึงนะครับขอเวลาแป๊บนึงนะครับ ขอเวลาแป๊บนึงครับขอให้ผมได้พูดแป๊บนึง นะครับผมวันนี้นะครับ FC ครับยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับวันนี้เรามีโปรนะครับมีโปรนะครับ โปรชนแก้วนะครับผมของบริษัทมงคลนะครับโปรแรกนะครับโปรแรก เราเริ่มจากโปรแรกเลยดีกว่า นะ โอเคครับโอเคครับเราเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับไปรอลุงทานข้าวก่อนเดี๋ยวลุงทานข้าวเสร็จเดี๋ยวจะให้ลุงมาบอกสิ่งที่จะเซอร์ไพรส์นะครับ ผมบอกเลยว่า ยูทูบเบอร์คงมีความสุขได้ยินข่าวนี้แล้วก็ FC ทั่วโลก คงจะมีความสุขที่ได้ยินข่าวนี้ นะครับผม เรามาเริ่มตัดโปรแรกครับ เราสามารถสั่งได้ในนามยูทูบเบอร์ นะครับทุกช่อง ท่านใดอยากจะให้ยูทูบเบอร์มีรายได้ เราก็สามารถสั่งในนามยูทูบเบอร์ช่องนั้น
ได้นะคะนี่ค่ะ
เรามาโปรแรกเลยดีกว่าครับที่มือยูทูบเบอร์ครับโปรแรกนะครับ อาหารเสริมครับจีบัคคอนนะครับผมนะครับ6กล่องครับ6กล่องจากปกติราคา5,340ครับตอนนี้ครับเราไม่ขายครับเราขายแค่ 3,540เริ่มโปรแรกครับผมใช่ครับผมแถมแก้ว1ใบนะครับแก้วนี้ไม่สามารถเลือกได้ครับทางบริษัทจะทำการจัดส่งไปเอง แล้วก็จะมีกล่องสุ่มนะครับสำหรับ100ใบจะมีกล่องสุ่ม2ใบเป็นพิเศษที่สุดนะครับจะส่งไปให้2ท่านกับ1ใน100ท่านนะครับ ให้ดีครับก็สามารถสั่งในนามยูทูบเบอร์ได้เลยนะครับตอนนี้นะครับผมซีบัตทอน6กล่องนะครับแถมแก้วฟรี1ใบจากปกติราคา 5,340เราไม่ขายเราขายแค่ 3,540ส่งฟรีได้แก้ว1ใบครับสั่งได้ในนามยูทูบเบอร์เลยนะครับตอนนี้แอดมินพร้อมทำงานครับผม นะครับโปรแรกสั่งเข้ามาเลยครับผมตอนนี้นะครับ
โปรหนึ่งนะคะซีบัตทอน
จังใด
6กล่องฟรีแก้วน้ำ1ใบ
มีอะไรถามไหมครับ
เวลาถ่าย
3,540 บาทนะคะโปรพิเศษนะคะพิเศษ 3,000
เวลาถ่ายให้เห็นรูปในหลวงเราเต็มภาพนะครับ นะครับเริ่มโปรแรกเลยครับผมซีบัตทอนนะครับ6กล่องนะครับแถมแก้วฟรี1ใบ จากปกติมูลค่า 5,340ครับเราไม่เอาครับเราเอาแค่ 3,540นี่ครับ แล้วก็ได้แก้วน้ำ1ใบครับคนที่